โอ้ยโอ้ยพื้นที่ก็มีน้อยเนาะแบบ
เอานั่นไงมันเดินแล้วอังเปา
นี่น้องหมาชอบเดินเล่นอยู่
เดินแบบ เดินแบบหัวสะบัดอะ
อังเปามันเดินแล้ว
แบบชอบมาก ไม่รู้จะชอบอะไรขนาดนั้นถ้าไม่ชอบนี่ก็คือไม่เดินแล้วนะคะ
อ๋อหมาชอบเดินเล่นเหรอ
ใช่ค่ะ แบบน้องน่ารักมากค่ะ
น้องทำไม น้องน้องน้อง
น้องชอบเดินเล่นค่ะ
ไหนลองเดินให้ดูซิสักรอบหนึ่ง
ไหนเดินเดินอีกรอบนึงให้ดูนะคะ มามามาเดินเร็วเดินเร็วๆเดี๋ยวตามแม่ไม่ทันลูกเฮ้ยมันจะเกิดดราม่าไหมมันจะเกิดดราม่าไหมแบบอุ้ยทำน้องหมาอย่างนี้อย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรค่ะพื้นเราลื่นมากค่ะน้องหมาอ่ะมานี่อ๋อแล้วเราก็ไม่ได้บังคับน้องนะคะ น้องเดินด้วยความเต็มใจค่ะ ชอบมากไม่รู้อะไรจะชอบขนาดนั้น ไปกันเถอะเข้าไปอยู่ตรงไหน โอ๊ยเลิกกัดได้แล้วค่ะ ไปละพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ
เอา
กลับมาพบกัน
แล้วไปเอาตุ้ยนุ้ยมาจากไหน เอ้า
รั้วค่ะ
อ๋อ นึกว่าตุ้ยนุ้ย นึกว่าตุ้ยนุ้ยเดิน
ตก
อืม
ตกปลาได้ค่ะ โอ๊ยไม่ใช่กัดกันค่ะ วันนี้นะคะพาหมาสองตัวมาเดินเล่น ลูกลูก
อังเปานั่นมันขากล้องแม่นี่ลูก
ก็ไม่มีสายจูง
อังเปาไม่มีสายจูงเหรอ
ไม่มีค่ะแม่
สายจูงต้องเข้าแล้วไหม
โอ๊ยหนูลูกอย่ากัดกันลูก
สปอนเซอร์สายจูง
มาลูกมาแม่จะพาไปเดินเล่นวันนี้นะคะพาหมามา
เออกัดกันหรอก
อิบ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 ยกทีหนึ่ง
หมามันสิกัดมึง
เอา
เอาชิกเอาอีก
อยากเดินเล่นค่ะ โอ้มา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 
ของเล่นใหม่
วันนี้นะคะ พาลูกออมแอบมาเดินเล่นค่ะ อ๋อ น้องชอบเซิร์งค่ะ เปิดเพลงหมอลำด่วน
แป๊วตั้งแต่แต่
น้องจะเชิดสิงโต
ป้าอย่าร้องป้าอย่าร้อง
เอ๊ะ
น้องชอบเชิญสิงโตค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ต้องเอาไปแสดงละครใช่ไหมอืม
โอ้ยลูกฉัน
ยังกลับมาอยู่ไหมเนี่ย
อ้าวแล้วลูกอังเปาไปไหนอ่ะ
เอเนจีนักแสดงเวอร์
เดินเล่นจนเหนื่อยอะ
อืม
เอาเอาลูกสะบัดหัวสิ
อืม
ไม่ลากว่ะ
เอ้ยตัวนี้ไม่ไม่ขี้เกียจเหมือนตัว
ไอ้ดื้อมันเป็นอะไร มันน่าจะขี้เกียจแหละหนูเหนื่อยยัง
ไอ้ดื้ออะมันลากอย่างเดียวเลยอ่ะ มันไม่เดินนะอืม
พอแล้ว พอแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ ดื้อไปนอนแล้วใช่ไหม
ฮึต้องไปกัดทรายดื้อมาเดินเล่นมาลูกมา
อืม
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวกับบ่ได้ใส่
โอ้ยถ้าจะเปิดขนาดนั้นก็ไม่ต้องอ่านหรอกก็ร้องไปเลย
แต่งด้วยหัวใจ เมียบ่ได้แต่งคนนี้ มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไรค่ะเมียบ่ได้แต่งคนนี้ มันเสียใจ ฟังข่าวหรืออายมีใคร ก็มีน้ำตา
มันดีดมันมันนั่งลงมันดีดเหรอ
ได้แต่คนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่าคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวหรือไอมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่พอก็เป็นช่วย
เสียงที่หายไปคือ
ตบมือค่ะ